ฟุดฟิดฟอไฟ สวัสดีค่ะ Welcome to the program. Thank you very much for joining us. You're with us Fud Fid Fo Fi ได้เวลารายการ Fud Fid for Fi แล้วนะคะ ยังพูดกันถึงเรื่องราวของอุบัติเหตุต่างๆ ที่อาจจะเกิดขึ้นกับเราได้ทุกขณะเลยที่เราเคลื่อนไหวนะคะ Motion Insurance ขอบคุณมากๆที่สนับสนุนรายการอยู่ค่ะ เวลาที่เราต้องเจอกับอุบัติเหตุต่างๆ หรือว่าอ่านข่าวตามหน้าหนังสือพิมพ์นะคะ เปิดมา <gasps> น่ากลัวมากๆเลยนะคะ ที่เป็นเรื่องของการเกิดอุบัติเหตุเนี่ยคำหนึ่งที่เรามักจะเจอกันบ่อยๆ ก็คือคำว่า injured injured ที่หมายถึงว่าการได้รับบาดเจ็บอะไรสักอย่างค่ะ ซึ่ง injured มาจากคำว่า injure I N J U R E injure ที่หมายถึงกระทบกระเทือนนะคะ หรือว่าบาดเจ็บอะไรสักอย่างหนึ่ง ซึ่งเวลานำมาใช้เนี่ยจะใช้ในรูปของ passive voice จำง่ายๆนะคะ ก็คือ injured ที่มีตัว d ต่อท้ายเสมอเลยค่ะ คราวนี้เราจะมาดูเป็นตัวอย่างประโยคภาษาอังกฤษสักสองประโยคง่ายๆแล้วกันค่ะ How many were injured? How many were injured? มีคนได้รับความบาดเจ็บเนี่ยกี่คนเหรอ How many were injured? อีกประโยคนึงนะคะ He was injured badly in the accident. He was injured badly in the accident. เขาได้รับบาดเจ็บค่อนข้างสาหัสเลยทีเดียวจากอุบัติเหตุค่ะ และในแวดวงประกันภัย injured ก็คือผู้ที่บาดเจ็บหรือว่าได้รับความเสียหายค่ะ ซึ่งก็จะได้รับความคุ้มครอง หรือว่าสามารถเรียกร้องค่าเสียหายจากบริษัทประกันภัยได้นะคะ If the insured is injured while biking or motorcycling, he can make a claim with the insurance company. If the insured is injured while biking or motorcycling, he can make a claim with the insurance company. ถ้าหากผู้ประกันภัยนะคะได้รับความบาดเจ็บขณะขี่จักรยานยนต์ หรือว่าขับขี่มอเตอร์ไซค์อยู่เนี่ยนะคะ เขาก็สามารถที่จะไปเรียกร้องค่าเสียหายจากบริษัทประกันได้ค่ะ ยังมีคำศัพท์ที่เกี่ยวข้องนะคะกับอุบัติเหตุอีกเยอะแยะมากมายเรื่องราวของการประกันอีกเยอะนะคะ เพราะฉะนั้นกลับมาติดตามกันให้ได้เลย รายการ Fud Fid for Fi ส่วนวันนี้ขอบคุณ Motion Insurance สวัสดีค่ะ
สนับสนุนโดย
ฟุดฟิดฟอไฟ